วันนี้เราจะมาเปิดซีรีส์ใหม่นะครับ ซีรีส์ชื่อว่าเล่าเท่าที่รู้ไม่รู้ก็เดาเอากับ Zunggag นะครับ ก็จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเก็บสะสมรถเหล็ก แล้วก็มาตอบคำถามที่หลายๆคนสงสัยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ คำถามที่1นะครับ ถามว่าปีนี้ Hot Wheels ขึ้นราคาแพ็คฟ้าจาก 99 บาทเป็น 119 บาท แล้วปีก่อนหน้านี้ Hot Wheels ขึ้นราคาพรีเมียมมาแล้วนะครับ เป็น 495 บาทแล้ว ปีหน้า Hot Wheels จะขึ้นราคาอีกไหม ผมต้องบอกจริงๆเลยนะครับว่า ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จริงๆนะครับ แต่พอมีการคาดเดาได้ ถ้าเราย้อนไปดูนะครับ Hot Wheels ไม่เคยขึ้นราคาเลยนะครับ แพ็คฟ้าเนี่ยขาย 99 เซนต์มาตั้งแต่ปี 1968 ตั้งแต่เริ่มผลิต Hot Wheels จนกระทั่งปี 2022 นะครับ พอขึ้นปี 2023 นะครับ Hot Wheels ขึ้นราคาจาก 99 เซนต์เป็น1เหรียญ19 เซนต์ขึ้นครั้งแรกในรอบแบบหลายสิบปีมากๆเลย แล้วก็แน่นอนครับในไทยเนี่ยราคาก็สอดคล้องกันนะครับ เพิ่มจาก 99 บาทกลายเป็น 119 บาท ขึ้นทีเดียว 20% นี่มันก็โหดเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นจากที่เราดูแล้วเนี่ยแนวโน้มว่า Hot Wheels จะขึ้นราคาอีกเร็วๆนี้ในปีหน้าหรือแบบ 2-3 ปีนี้ผมว่าเป็นไปได้ยาก เพราะว่าเขาเพิ่งปรับราคามาในปีที่ผ่านมานะครับ แล้วปรับขึ้นสูงด้วยขึ้นทีเดียว 20% นะฮะ ก็น่าจะได้อย่างน้อยผมว่า 4-5 ปีมั้งที่เราจะซื้อรถ Hot Wheels ได้ในราคานี้นะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันนะฮะทำนายยากอยู่อาจจะขึ้นอีกทีก็ได้ แต่ว่าถ้าเขาทำเป็นรูปแบบเดียวกับที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเขาจะค่อยๆขึ้นทีละกลุ่มสินค้านะครับ รอบที่ผ่านมาก็คือเขาขึ้น Hot Wheels Premium ก่อน แล้วจากนั้นเขาค่อยมาขึ้นแพ็คฟ้า เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สัญญาณก่อนถ้าเขาจะขึ้นราคานะครับ ก็คือรถกลุ่ม Hot Wheels Premium ก็น่าจะขึ้นราคาก่อน แต่ตอนนี้ก็แพงแล้วนะ Hot Wheels Premium เนี่ย ข้อที่2นะครับคำถามยอดฮิตสำหรับมือใหม่ก็คือเก็บรถอะไรดีของ Hot Wheels ผู้มีประสบการณ์หลายท่านก็ออกมาแชร์นะครับว่าถ้าเราชอบอะไรเราก็เก็บอันนั้นจะสนุกกว่า แต่ว่าวันนี้ผมก็มีตัวช่วยมานิดนึงก็คือจริงๆแล้วเนี่ยรถ Hot Wheels เราสามารถแบ่งออกเป็นสายๆได้ประมาณ6สายนะครับที่เขาเก็บกัน ถ้าเราชอบสายไหนเราก็อาจจะเริ่มเก็บสายนั้นไปเรื่อยๆนะครับ สายแรกนะครับก็คือเป็นสายรถอเมริกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสไตล์อเมริกัน muscle car นะครับ ก็จะเป็นรถสไตล์แบบนี้ฮะ2ประตูแล้วก็มีเครื่องยนต์แรงๆเท่ๆนะครับ อันนี้ต่างประเทศโดยเฉพาะที่อเมริกาเนี่ยเขาค่อนข้างนิยมเก็บกัน แต่ว่าของไทยนี่ก็มีคนเก็บบ้างนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่เป็นสายหลักเท่าไหร่นะฮะ ถ้าคุณชอบสไตล์แบบนี้รถเท่ๆเห็นมาจากหนังอเมริกานี่ก็น่าจะเก็บนะครับ ชุดสไตล์ Muscle Mania นี่ฮะของ Hot Wheels กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มของรถยุโรปนะครับ รถยุโรปก็อาจจะมีหลายแบรนด์นะครับ เช่น Ferrari ที่ Hot Wheels ไม่ได้ผลิตออกมาแล้วนะฮะ Porsche นะครับก็เป็นรถยอดนิยม Volkswagen Mercedes-Benz Lamborghini Koenigsegg นะฮะ พวกนี้ก็จะเป็นรถยุโรปสไตล์หรูๆนะครับ ก็น่าเก็บอยู่อีกสไตล์หนึ่งนะครับ แต่ที่ฮิตในไทยที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นสายรถญี่ปุ่นนะครับ หรือที่เขาเรียกกันเล่นๆว่าชื่อ JDM นะครับ ก็เป็นรถแบรนด์ญี่ปุ่นที่เรารู้จักกันนะฮะ Mazda Toyota Honda Subaru นะครับ แล้วก็ Nissan Nissan นี่ก็เป็นแบรนด์เด็ดเลยสำหรับสายรถเหล็กนะฮะ แล้วก็มี Datsun อีกอันนึงนะครับ ก็เป็นแบรนด์ย่อยของ Nissan อันนี้ก็จะเป็นสายที่คนเล่นกันเยอะนะครับ แล้วก็ลดราคาแรงนิดหนึ่งสำหรับ ถ้าเราไม่ได้ไปเจอตามห้างแบบนี้ที่เขาขายราคามาตรฐานนะครับ ถ้ามีคนเอามาขายข้างนอกเนี่ยก็จะแพงกว่าสายอื่นๆนะฮะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคนเก็บน้อยแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่น่าเก็บนะครับ เขาเรียกว่าเป็น fantasy car แต่ว่าในไทยนี่เขาจะเรียกเป็นฉายาว่าเป็นรถการ์ตูนนะครับ ก็เป็นรถที่ Hot Wheels ออกแบบเองนะครับ แล้วมันไม่จำเป็นต้อง based on รถจริง เพราะฉะนั้นหลายคนก็ไม่อยากเก็บเพราะอยากเก็บแบบรถที่มันเป็นตัวแทนรถจริงมากกว่า แต่ Hot Wheels ก็ใส่ลูกเล่นได้เยอะนะครับ ยกตัวอย่างเช่นชุดนี้มันสามารถเรืองแสงได้ เนาะหรือว่าเป็นชุดอื่นๆที่เป็นแบบสไตล์ Street Beast นะครับ เป็นปีศาจหรือสัตว์ที่เอามาทำเป็นรถเนี่ย อันนี้ก็ เท่แบบนึงนะ หรือรถที่มีฟังก์ชันพิเศษนะครับ เช่นรถที่เปิดขวด อันนี้อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่ามันเป็นสิ่งที่ Hot Wheels ทำอยู่เท่านั้นเจ้าเดียวในตลาดนะครับ เจ้าอื่นเขาไม่ทำด้วย เพราะฉะนั้นอยากได้รถสไตล์เนี้ยก็มีแต่ Hot Wheels เท่านั้นนะฮะ กลุ่มต่อไปก็เป็นรถจากหนังนะครับ ที่ฮิตที่สุดก็น่าจะเป็นจากหนัง Fast and Furious นะครับ แต่ก็มีหนังอื่นๆอีกเช่น Batman ก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นหนังสไตล์ Marvel ก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักสะสมนิยมสะสมกัน อีก 2 สายนะครับก็คือสายรถแข่งนะครับ รถสไตล์ F1 หรือรถสไตล์แข่งแรลลี่ อันนี้ก็มีรถสวยๆเยอะนะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือเป็นสไตล์รถลงรางนะครับ สามารถวิ่งในรางได้ดีเนี่ย อันนี้ถ้าใครเป็นแบบสายแข่งในรางเนี่ยก็ต้องมีนะฮะ คำถามสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับทำไมรถ Hot Wheels ที่ขายในไทยเนี่ยมันขายแพงกว่าที่อเมริกาครับ ผมว่าหลายๆคนสงสัยเรื่องนี้นะครับเอามาดูราคากัน ในอเมริกาเนี่ยขายราคา1เหรียญ19 เซนต์นะครับ คิดเป็นเงินไทย 42 บาท แต่ในไทยขาย 119 บาท แต่ในความเป็นจริงนะครับ1เหรียญ19 เซนต์ของอเมริกาเนี่ยคือไม่รวมภาษี ถ้ารวมภาษี 8% เหมือนที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยก็จะเป็น 45 บาทนะครับ แต่สุดท้ายในไทยก็แพงกว่าอเมริกาอยู่ 74 บาทอยู่ดี เรื่องนี้ขอใช้สิทธิ์ในการเดานะครับ สำหรับ Mattel เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทอเมริกาเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะมาตั้งโรงงานผลิต Hot Wheels Premium ในไทยนะครับ แล้วเขาก็ผลิต Hot Wheels Pack ฟ้าที่มาเลเซียในตอนนี้ แล้วก็แพ็ค5ที่อินโดนีเซีย ซึ่งอยู่ใกล้ๆแถวนี้เอง แต่ว่าสินค้าทั้งหมดของ Mattel เนี่ยนะครับ เวลาที่เอาเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับ จะนับว่าเป็นสินค้านำเข้าหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันเป็นสินค้านำเข้ามันก็ต้องจ่ายภาษีนำเข้านะครับ รวมทั้งภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย แล้วก็มีค่าขนส่งอื่นๆอีกต่างหาก ผมไปอ่านเจอว่าอัตราภาษีนำเข้าสำหรับของเล่นเนี่ยน่าจะราวๆ 10% นะครับ แต่บางคนก็บอกว่า 20% อันนี้ไม่แน่ใจ คราวนี้พอเอาเข้ามาปุ๊บต้นทุนของรถที่ Mattel ผลิตมาเนี่ย มันก็สูงขึ้นนะครับ แล้วคราวนี้เอามาขายโดยบริษัทในไทย เขาก็บวกกำไรเข้าไปอีกนะครับ ซึ่ง ผมไม่ได้บอกว่าบริษัทในไทยไม่ดีนะ คือบริษัทในไทยเนี่ยเนื่องจากตลาดมันเล็ก เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องมีกำไรต่อหน่วยนะครับ หรือต่อรถ1คันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อให้มันถึงจุดคุ้มทุน แต่ว่า Mattel เนี่ยเป็นบริษัทใหญ่ทำตลาดทั่วโลก เพราะฉะนั้นกำไรต่อหน่วยเนี่ยอาจจะไม่ต้องเยอะนะครับ เช่นขายรถคันหนึ่งได้กำไรสักบาทหนึ่งเนี่ย Mattel ก็อยู่ได้แล้ว แต่ว่าบริษัทที่ในไทยที่นำเข้ารถมาเนี่ยเขาอาจจะทำแบบนั้นไม่ได้ ประเด็นนี้เรียกว่า economies of scale นะครับ ซึ่งบริษัทใหญ่เขาก็จะเน้นขายเยอะนะครับ ถึงแม้ว่าจะได้กำไรต่อหน่วยน้อย แต่ก็อยู่ได้ทำให้เขาขายของได้ถูก ในขณะที่บริษัทของไทยเนี่ยบริษัทเล็กกว่าตลาดเล็กกว่า แล้วก็มีต้นทุนมากกว่านะครับ ทั้งภาษีทั้งต้นทุนทางการตลาด ก็ทำให้รถคันหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องขายแพงกว่า ทำไมเรามาถึงตรงนี้ได้ <laughs> เรื่องนี้ก็อย่างที่บอกครับ เป็นเรื่องเดาล้วนๆนะครับ แต่ว่า เอ๊ะทำไม Zunggag ถึงรู้เรื่องพวกนี้ หรือว่าจริงๆแล้ว Zunggag คือลงทุนแมนหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือ parody ล้วนๆ <laughs> รู้จักลงทุนแมนกันไหมเนี่ย คือผมเขียนสคริปต์เสร็จแล้วผมรู้สึกว่า มันเหมือนลงทุนแมนเลยนะ อันเนี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไอเดียของผมเนาะ แล้วก็สิ่งที่ผมรู้นะครับ ก็มาเล่าให้ทุกคนฟังว่าการเก็บสะสมรถเหล็กเนี่ยมันเป็นประมาณนี้แหละเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีทำเพิ่มต่อไปอีกนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ ใน Facebook มีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters ครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ